Do that one dance, baby. That that one dance.
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Scary Teacher นั่นเอง วันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะจำไม่ได้ โอเค มาเริ่มกันเลย อี พี ที่ อี พี ที่สี่นั่นเอง วันนี้เราจะต้องไปตัดเสื้อผ้าของคุณครูนะคะทุกคน โอ้ my god บางคลิปนะคะเราก็อาจจะลืมใส่ อินโทรนะคะ เพราะว่าเราลืมนะครับ นั่นแหละค่ะ โอ้โห วันนี้ภาพ สวยจังเล
What should I wear to the masquerade party?
ย ตั้งแต่เป็น นางแบบมันเนี่ย
Of course, <laughs> I can look good in everything.
โอเค เริ่ม มันต้องใช้กรรไกรหรือเปล่าใช่ไหม ใช้กรรไกรเออเคยเล่นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้กรรไกรนะ อุ้ย นี่ใช้ค้อนได้ไหมล่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้คือจำไม่ได้เลยว่าห้องไหนอะ มันคือห้องแบบ เสื้อผ้าของคุณครูนะคะ อุ๊ย หา ตกดิ ค่อยๆ โอ้ย เสื้อคุณครูมันจะมีสองตัวนะคะ จำได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าห้องไหน <laughs> นี่กรรไกร
Oh, I look fabulous today. <laughs>
เริ่ม ทุกคนมันแบบ นี่น่ารักมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปตามตรงนี้เรื่อยๆนะคะ โอ้ my god ห้องนี้ใช่ไหมอะ หรือว่าห้องนี้ ไม่ใช่ ไม่มีตู้ ห้องนี้แน่ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
เดินต่อไปเรื่อยๆ ห้องนี้ปะ จำไม่ผิด วิ่งค่ะ รออะไรล่ะ โอ้โห ตกลงมาด้วย ไม่เป็นไร โอเค ก็เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแอบ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะแอบขึ้นไปดูนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ ปิดหน้าต่างให้ด้วยนะคะ เป็นนักเรียนที่ดีเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำนะ
Favorite dress! <laughs> No, no, no!
แคปรูปไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ